ราศีที่ในช่วงนี้มีเกณฑ์จะมีโชคจากคนใกล้ตัวคือราศี ราศี พิจิกครับ
ชาวราศีพิจิกที่มีเหตุเพศภัยมีความทุกข์มีภาระธุระหนักหนาสาหัสมาสองปีเกือบเต็ม และจะอยู่ยาวไปจนถึงประมาณปลาย ปีสองร้อยหกสิบนี้คือหนึ่งธันวาคมแต่จะมีช่วงสั้นๆที่มีโอกาสที่จะมีโชคลาภ เป็นโชคดีมีนาเมษาพฤษภาขอให้มีโอกาสที่จะมีโชคลาภ มีโชคมีชัย และประเด็นสำคัญเลยนะครับช่วงนี้เป็นช่วงที่จะมีมงคล จากเลขเจ็ดดาวเสาร์เลขเก้าดาวเกตเลขห้าดาวพฤหัสบดี เป็นมงคลในดวงชะตาราศีเกื้อกูลต่อดวงชะตาในความเป็นไป แล้วที่สำคัญดาวเสาร์ที่โคจรทับราศีอยู่เนี่ยนะครับดาวเสาร์คือ มังกรเป็นเกษตรเจ้าเรือนมังกรคือพญานาคราชเป็นกำลังเกื้อกูลส่งเสริมในปีรากานี้คือเป็นคู่ส่งเสริมหนุน หาโอกาสไปกราบสักการะ พ่อปู่ศรีสุโธนคราช และที่วัดสิริสุโธทำบุญกฐิน เพื่อร่วมบุญสร้างกุฏิที่อุดรธานี ไหว้หลวงพ่อพระไสยและจารึกแผ่นทองสร้างพญานาคราชวัดพระไสย กรุงเทพให้ไปที่วัดเจ้าอามจะเป็นมงคลเกื้อกูลให้เกิดโชคลาภสมปรารถนาและที่สำคัญโชคลาภจะเกิดจากคนใกล้ตัวเพราะเทวดาพญานาคมาดลจิตทำให้เป็นมงคลนฤมิตเกิดสิ่งดีๆ เกิดขึ้นกับเราจากคนใกล้ตัวหรือจากเทวดาผู้ไม่มีองค์มีตนพญานาคราช เอาละครับด้วยเหตุผลทั้งหมดทั้งมวลที่ว่ามานี้จึงนำมาเป็นบทสรุปในทางโหราศาสตร์แบบฟันธงที่ว่า ราศีที่ในช่วงนี้ จะมีโชคจากคนใกล้ตัวหรือเทวดาคุ้มตัวพญานาคคุ้มครองได้แก่ชาวราศีพิจิกฟันธงครับ
ไปอ่ะ
เอาจริงๆนะ แอฟริกาฝนตกมากเลยฝนไม่ตกเลยช่วงนี้ไม่มีน้ำแห้งแล้งโอ้
ไม่มีฝนไม่มีฝนเลย
ไม่มีฝนเลยโอ้หิวน้ำ
เวลาสมมติว่าเราเห็นพวกยีราฟมาเราจะส่งเสียงไอ้ยีราฟมา